Exclusive.
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของ News Update ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้
ท้องทะเลใต้ทะเล
จริงๆจริงๆแล้วตรงนี้จริงๆแล้วมันคือใต้ทะเล
ใต้ทะเลเลย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำแห้ง
น้ำมันจะครับ
เราเลย
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำจะขึ้นมา
ใช่เพราะนั้นเราเลยมาสำรวจก่อนนะคะ
ว่าเรือจะโผล่ตรงไหน
ว่ารอเรือดำน้ำเออ
ว่าเรือจะโผล่ตรงไหน
จริงๆบอกเลยว่าทหารเรือหลายท่านยืนยันนะคะว่าอ่าวสัตหีบหรือว่าไม่ใช่อ่าวสัตหีบก็เรียกว่าอ่าวไทยเนี่ย
ไม่ใช่ อ่าวไทยเนี่ย
เรือดำน้ำละดำได้เพราะว่าระยะลึกเนี่ยจุดซ่อนพรางตัวของเรือดำน้ำพอดี
นะ พอดีแปดสิบเมตร
โอ้โหนะคะ
แปดสิบเมตร
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะดำไม่ได้แล้วที่สำคัญคือเป้าหมายของเรือดำน้ำเนี่ยก็เล็งไปอันดามันด้วย
ครับ
นะ
ถ้ามีสามลำไปอันดามันสองลำอ่าวไทยลำหนึ่งแต่ตอนนี้ซื้อแค่ลำเดียว
ก็พอดี อ่า ใช่คือ ลำเดียวที่ครม.อนุมัติเงียบ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยล้านเอ๊ะทำไมมันเงียบจังอะ
นี่แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องบอกนะคะจริงๆแล้วพี่ปุ๊ดเส้นทางเดินของเรือดำน้ำเนี่ยกำลังมาได้สวยนะตอนแรกนะคะ
อยากรู้ อ่ะ ครับ ครับ
ผ่านบรรจุในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
งบประมาณผูกพันต่อเนื่องเรียบร้อยผ่านสนช
ผ่านส ใช่ก็คือก็คือว่าผ่านสนชครม.รับทราบให้สตงตรวจแล้ว
สตงตรวจสอบแล้วอ่า
แล้วก็ให้อัยการสูงสุดตรวจสัญญาอะไรเสร็จแล้วกลาโหมตรวจซ้ำอีกทีนึงส่งเข้าครม.
ครับ และ
ปรากฏว่า
มันเป็นการเข้าครม.ที่หมกเม็ดหรือซุกอยู่ยังไงไม่รู้อ่ะมันเป็น
ไม่ไม่ไม่พี่พุทธ
มันมันคาใจอ่ะมันคาใจ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ซุกเขาไม่ได้หมกเม็ด
อ่ะ
ลุงป้อมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงมันเป็นเรื่องลับ
ครับ บอกไม่ได้ มุมแดง
อืมเป็นเอกสารมุมแดงนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เปิดเผยแต่ในส่วนของสื่อเนี่ยเราติงแค่นิดเดียวว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะแบ่งให้ถูกว่าในส่วนที่ครม.อนุมัติก็ควรจะบอกประชาชนว่าอ่ะ
มุมแดง อ่าบอกไม่ได้ แต่ ว่า ครับ แถลงมาเลย
เราจะซื้อแล้วแต่ในส่วนที่เป็นความลับเช่นเรื่องยุทธศาสตร์
อ่า ก็เป็นก็เก็บความลับไป
เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเงี้ยก็เป็นความลับไปเพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยเป็นจุดทำให้อีกฝั่งหนึ่งโจมตีไงพี่โอ้
ใช่ ใช่ เป็น ใช่ใช่แล้วตอนนี้ลุงป้อมทำไม
อ้าวทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องออกมาให้กองทัพเรือแถลงดิ
อ๋อกองทัพเรือก็แถลงสัปดาห์หน้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี่แหละ
ครับ
นะคะบิ๊กลือในพลเรือเอกลือชัย รุดดิษฐ์นะคะเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานโครงการนะคะก็จะลงเรือจักรีนฤเบศร
ประธานประธานอ่า แถลงเลย
แถลงเลยเพราะว่า
นักข่าวมาเป็นร้อยอยากรู้เหรอจะแถลงให้ทุกเม็ดเลยอยากรู้เรื่องอะไรถามหมด
เพราะ ใช่เพราะว่าเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นการฝึกการฝึกกองทัพเรือนะคะแต่ว่าเป็นการฝึกร่วมสามเหล่าทัพนะคะเพราะฉะนั้นก็เรือจักรีก็ก็จะออกจากฝั่งพอดี
ครับ การฝึกร่วมอ่า ครับ เป็นพระเอกวันนั้นเป็นพระเอกอ่านออกไป
ใช่แต่ แต่อีกหน่อยนะคะเรือดำน้ำเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกแทนเรือจักรีนะคะ
ครับ ครับ
ตกลงชื่อเรืออะไรคะพี่
ก็เห็นมีการพูดกันหลายหลายคนแล้วนะเล็กก็ตั้งพี่ก็ตั้งนะ
ตั้งว่า
เต็กใช้ชื่ออะไรนะอะ
<laughs> อ๋อไม่กล้าพูดเอง
อะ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 
อ่าอ่าไม่กล้าพูด พี่ปูตั้งไว้ว่าอะไรนะฉลามป้อมอะไรนะ
ไม่ใช่
มัจฉาป้อม อะไรนะ
อะไรสักอย่างเนี่ย
ชนละป้อม
อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อชนแปลว่า
ชนลวิทย์ชนลวิทย์
ชนแปลว่าน้ำแล้วก็ประวิตรนะเนอะอ๋อไม่หรอกแต่ว่าตามหลักของกองทัพเรือถ้ากรณีว่าได้จะซื้อ
อ่า อ่าชนลวิทย์ ครับเรามีเรามีเรือเรามีเรือสี่ลำแล้วนะ
ก็ต้อง ก็ต้องไม่ก็ต้องยึดหลักก็คือเอาเอาชื่อของคนอ่า
ที่เป็นมงคลแล้วก็ใช้สัตว์ที่อยู่ในน้ำอ่าตัวละคร
ไม่ เป็นตัวละครในวรรณคดีนะตอนที่ผ่านมาเราเคยมีแล้ววิรุณ
ครับอ่า มั มัจฉานุ
สินสินสมุทรมัจฉานุแล้วก็พลายพลายชุมพล
สมุทรสาอ่าพายพายชุมพลอ่า
เพราะฉะนั้นก็คาดกันว่าก็น่าจะเอาชื่อเดิมเนี่ยเพราะว่าเรามีเรือดำน้ำมาหกสิบปีแล้ว
มา ครับ
เพราะนั้นก็อาจจะขอชื่อเดิมเนี่ยมาเป็นขอพระราชทานมาเป็นลำใหม่
มามิตรกันดูก่อนแล้วก็ขอพระราชทานอ่า
แต่เรื่องของเรื่องเราจะได้ครบสามลำหรือ
ก็ยังไม่รู้แต่เงินน่ะเงินน่ะมี
ตอนนี้เนี่ย เงินน่ะมีไหม
เงินน่ะมี อ่าเงินน่ะมี
ไม่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติแค่ลำแรกนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านนะคะจัดผูกพันงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หกสิบหก
ครับ
กว่าจะมาอีกหกปี
ห้าปีหกปีอะ
ตอนนั้นพี่ปุ๊ด
เกษียณแล้ว
งอมงอมเหลือพี่เล็กอยู่นะคะ
เล็กอยู่คนเดียว
แต่ก็ไม่
แต่เล็กจะลงหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ลงเพราะว่าไม่ชอบที่แคบ
กลัวความแคบอ่า
กลัว นะคะขอยืนดูอยู่ข้างบน
แต่มันมีนะเสียงติง
ว่า
จากพรรคเพื่อไทย
อ๋อใช่สิ
ที่บอกว่าเนี่ยซื้อไม่ได้ยังไงเศรษฐกิจของชาติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ก็ไม่ใช่ใครก็คุณปูยิ่งลักษณ์อ่ะคุณนายกนายกอดีตเพราะว่ายุคคุณปูนะเอ่อคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ่ะ อ้าว เขาไม่ซื้อเขาไม่อนุมัติซื้ออ่า
ไม่ซื้อแต่อนุมัติเรือดำเรือดันน้ำอย่างเดียว
เรือดันน้ำเพราะว่าน้ำมันท่วมก็ออกไปดันน้ำดันน้ำดันน้ำ
เออ แต่ไม่อนุมัติเรือดำน้ำก็เก็บข้าวลิ้นชักมาแต่ลุงป้อมของเรานี่แหละ
ครับ ครับ ควักออกจากลิ้นชักมาอนุมัติซื้อเลย
นี่ไงเราถึงให้ลุงป้อมเป็นผู้กำเนิดเรือดำน้ำ
อ่า เรือดำน้ำอ่า
ในยุคใหม่นี้เพราะว่าเป็นคนผลักดันสำคัญตั้งแต่ตอนที่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อสองปีกว่าที่แล้ว
แล้วไงแล้วไง ครับ
นั่นแหละจนวันนี้ถือได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะความฝันของราชนาวีไทยในการมีเรือดำน้ำในการที่จะมียุทโธปกรณ์ดูแลทั้งสามมิติครบ
ตื่นตื่นตื่น
อะไร
ก็มีเรือแล้วไงไม่ต้องฝันแล้วไง
ก็ฝันแล้วแต่มันยังไม่มาไม่รู้มันไม่รู้ว่าจะรอดวิบากกรรมถึงไหมเนี่ยออกมาขัดแข้งขัดขากัน
นี่มี ข่าวมันออกอ่ะ
ว่า
ถ้าคุณปูไม่อะไรโครงการจำนำข้าวซื้อเรือดำน้ำได้ตั้งห้าสิบลำ
โอ้นี่ไปฟังเสียงลุงป้อมเลยเฮ้ยลุงป้อมเขาปี๊ดแน่เลย
ฮะลุงป้าเขาว่าอย่างเงี้ยนะ ห้าสิบลำนะปี๊ดเลยเนี่ย
ลุงป้อมปี๊ดเลยบอกว่าทีเสียหายจำนำข้าวเนี่ยเอาไปซื้อเรือดำน้ำได้ห้าสิบลำโอ้โหอ่ะไปฟัง
เป็นแสนล้านอ่ะ ห้าสิบลำโอ้ ไปฟังเสียงนิดนึง
ตอนจำนำข้าวเสียหายกี่แสนล้านนะ
ที่คุณคุณยิ่งลักษณ์เอามาเปรียบเทียบ
ไอ้นี่ซื้อหมื่นกว่าล้านนะ นี่หมื่นกว่าล้านซื้อห้าสิบลำเลยนะเสียเงินไปแต่ก็ได้ของมาแต่นี่จำนำข้าวหายไปหมดเลยขาดทุนห้าแสนกว่าล้านน่ะ
เพิ่งเพิ่งจะเคยเห็นลุงป้อมโต้คุณปูยิ่งลักษณ์นะที่ผ่านมาจะไม่จะไม่ค่อยโต้แต่อันนี้แบบว่า
ครับ ไม่เคยไม่เคย อ่า เหลืออดเหลืออดเหลืออด
มันเป็น แล้วมันเป็นโครงการของลุงป้อมด้วยนะคะโอ้แต่ยังไงก็ตามต้องบอกว่าเรือดำน้ำจีน
ใช่ครับอ่า
เอส ยี่สิบหก ที หรือว่าหยวนคลาสนี้นะ
หยวนคลาสเนี่ย
ไม่ธรรมดาถึงขั้นที่คณะกรรมการของกองทัพเรือเนี่ยเลือกเลือกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ก่อนหน้านี้แล้วโดยเฉพาะ
ผ่านผ่านการโหวตกัน
ใช่นะคะ
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดอ่าสิบสี่เสียงจากสิบเจ็ดเสียง
ครับ
นะคะก็เลือกเรือดำน้ำจีนนะคะนอกเหนือจากการดำได้นาน ยี่สิบเอ็ด วันหรือว่าระบบ เอ ที พี แล้วที่ลุงป้อมคุยไว้ไงพี่
ยี่สิบเอ็ดวัน
เอาก็ดำได้นานซ่อนระยะซ่อนพลางตัวไง
สามอาทิตย์
เพราะว่าถ้าโผล่มาบ่อยเนี่ยข้าศึกก็จับได้
อ๋อแล้วมีไหมแบบดำไม่โผล่มีไหม
แต่ละ เออก็ลุ้นกันเอาเองละกัน <laughs> มันมาอีกแล้ว
อ้าวอ้าวมามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เรือ น้ำมาหาเราอีกแล้วนะคะ
มันมาอีกแล้ว
ไม่แต่แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องบอกนะคะว่ายุทโธปกรณ์ที่จีนให้เรามาเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
นะคะนอกเหนือจากให้ตอร์ปิโดมาสี่ลูกแล้ว
ไม่ใช่ขีปนาวุธเหรอ
มันโหมันไม่ถึงขั้นขีปนาวุธพี่
ก็ลุงป้อมบอกขีปนาวุธ
ลุงลุงป้อมเขาดูข่าวคาบสมุทรเกาหลีเยอะไปหน่อยแต่จริงๆแล้วมันคืออาวุธปล่อยนำวิถีนะคะซึ่งยิง
อ๋อ เอาวิถีอ่าที่สำหรับสำหรับทำอะไรนะ
ก็คือยิงจากเรือดำน้ำก็คือจากใต้น้ำขึ้นสู่ผิวน้ำก็ก็คือเรือดำน้ำปกติก็ต้องต้องยิงเรือผิวน้ำอยู่แล้วแต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่าสามารถยิงจากใต้น้ำขึ้นทำลายเป้าหมายบนฝั่งได้
ยิงตอร์ปิโดอ่าอ่า บนฝั่งได้บนผิวน้ำได้แล้วก็ทำลายเรือดำน้ำเองใต้น้ำด้วยกันได้
โอ้โหพี่ ระยะยิงสองร้อยเก้าสิบกิโลเมตร
ครับ
โอ้โหนะไกลแค่ไหนก็ยิงได้
จรวดนำวิถี นี่จรวดแถมตอร์ปิโดมาอีก
ใช่ ใช่นะเอาเอา
กี่ลูกนะตอร์ปิโดกี่ลูก
ตอตอร์ปิโดสี่นะคะแล้วก็เป็นลูกซ้อมให้อีกสองด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคืออาวุธปล่อยจะปล่อยนำวิถีอันนี้เนี่ย C ซี
โอ้โห นำวิถีอ่า
เอ็ม เจ็ดศูนย์แปด ของจีนเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
ครับ ไม่ธรรมดานะ
อ่าฮะถือว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ลุงป้อมเรียกว่าขีปนาวุธ
ขีปนาวุธ
แต่ไม่เป็นไรแหมลุงป้อมเป็นทหารบกพี่
เป็นทหารบกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเราเขาจะไม่รู้แต่รถไม่รู้เรืออะไรเราอ๋อ
ไม่ใช่ทหารเรือนะ ลุงเขาเป็นทหารราบด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะอ่ะแต่ว่าเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยพี่พี่ปุ๊ด
ครับ
นะคะต่อไปจะราบรื่นไหม
ต่อไป ก็มันก็เขาเขาพูดถึงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าถ้าเรือดำน้ำยุคนี้ถ้ารัฐบาลหน้ามาก็อาจจะยกเลิกโครงการหรืออะไรก็แล้วแต่พูดกันต่างๆนานากันไปนะ
ตอนนี้ เออเริ่มมีการพูดแล้วว่าให้รัฐบาลหน้ายกเลิก
อ๋อ เออ
คือถ้ายกเลิกเนี่ยยกเลิกได้
ครับ
แต่ถามว่าในสัญในร่างสัญญาเนี่ยอาจจะต้องเสียค่าปรับ
เสียค่าปรับนะมันเคยมีกรณี
อ่า
เอฟ สิบแปด เอฟ สิบห้าอะไรที่เราเคยซื้อกองทัพอากาศอ่ะ
เออแต่ว่า ลุงลุงป้อมก็บอกแล้วว่าถ้ารัฐบาลหน้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรกองทัพเรือต้องเสนอเพราะว่าเป็นโครงการแต่ถ้าไม่อนุมัติกองทัพเรือก็เอางบนี้ไปซื้ออย่างอื่นแทนเพื่อดูแลด้านความมั่นคง
ไปซื้ออย่างอื่น คิดผิดคิดผิด
โอ้ยพี่แต่
รัฐบาลหน้าก็ยังเป็นหนี้อยู่แหละ
รัฐบาลหน้าก็ยังเป็นสายคสช.
อ๋อ ใช่
และเผลอๆนายกก็เป็นคนที่อนุมัติเรือดำน้ำไว้นี่แหละ
อ่ะ
ก็น่าจะเป็นลุงตู่นี่แหละมั้ง
ลุงตู่นี่แหละเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปห่วงอ่าฐานเรือ
แหมเพราะฉะนั้น ทหารเรือก็ยังน่าจะสบายใจอยู่
นอนหลับนอนหลับสบายใจอยู่นะอ่าแต่วันนี้นะต้องรีบออกมาชี้แจงนะจะบอกให้นะ
เอ อ เอาก็นี่ไงเดี๋ยวชี้แจงสัปดาห์หน้าก่อนที่
เออชี้แจงกันนะสัปดาห์หน้าชี้แจงกันก่อนนะ
จากนั้นเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกนะเนี่ยก็จะเดินทางไปเซ็นสัญญาที่เมืองจีน
ครับ ไปเซ็นสัญญาที่ประเทศจีนนู่นไป
แล้วจากนั้นเนี่ยก็คาดว่าจะมีการแถลงในรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้น
มันจะ
แต่แต่พี่แต่สื่อเราก็ต้องเข้าใจอันไหนที่เปิดเผยได้ก็เปิดเผยแต่อันไหนที่มันเป็นความลับด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงใช่เดี๋ยวประเทศอื่นรู้หมด
ก็เปิดเผย ก็ต้องเก็บไว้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 อ่า ใช่ดิว่าเรามีเรือดำน้ำ
ไอ้รู้อะรู้แต่หมายถึงเขี้ยวเล็บ
อ๋ออย่างเรามาพูดเนี่ยก็หมดแล้วเนี่ยตอร์ปิโดสี่ลูก
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวไปอ่านใน
อ่ะ
Jane's Defense ก็รู้หมด
อ่ะ ก็รู้หมดแล้วเว้
หรืออ่านในสมรภูมิของเราก็รู้หมด
ย <laughs> ดีใจดีใจด้วยดีใจกับกองทัพเรือนะ
อ่านะ อ่าคือ
วันก่อนผมนอนฝันเลย
ฝันว่า
ฝันว่าได้สามลำ
เออก็หนู
สามลำ
สามลำอ่ะอีกสิบเอ็ดปีนะคะเพราะว่างบประมาณลำแรกเนี่ยหกศูนย์ถึงหกหก
ครับ อ่า
ลำที่สอง หกสี่ถึงหกเก้าลำที่สาม
อ่า
หกห้าถึงเจ็ดศูนย์รวมแล้วสิบเอ็ดปีกว่าที่เราจะได้ครบสามลำนะคะก็เป็นการแบ่งจ่ายงบประมาณของแต่ว่าคอรอมอต้องอนุมัติไปทีละลำทีละลำ
เจ็ดศูนย์ ครับ ไปทีละลำต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่าทีละลำหมื่นสามพันห้าร้อยล้านแล้วขับลำที่สองเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องเข้าใจเลยนะ
อ่า ก็จะลดลงทำไมลำแรกถึงแพงเพราะว่ามีค่าสถานีภาคพื้นค่านู่นนี่นั่นกันสถานีภาคพื้นหลายอย่างด้วย
แพง ค่าอะไร ครับ
ลำแรกก็จะแพงนิดหนึ่งนะคะก็แต่ปกติรวมแล้วก็
อ่ะ
สามหมื่นหกพัน
หกพันล้าน
ล้านนั่นเองนะคะ
ตามวงเงินที่ขอกันไว้เนี่ยนะที่สนชผ่านเนี่ยนะต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจ
ใช่อ่านะคะแต่ว่าแน่นอนอ่าแต่ว่าแน่นอนวันนี้นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ
ครับ
Navy Insider
โอ้โห สุดยอด
เราเราจะพาคุณผู้ชมไป
ผู้หญิงสวยผู้หญิงสวยผู้หญิงสวย
แหม ไม่เบื้องหลังของความสำเร็จ
ผู้หญิงสวย
พี่เบื้องหลังความสำเร็จของเรือดำน้ำก็ต้องยกให้
คนนี้เลย
พี่แมวภริยาผบทรเหมือนกันนะ
คุณนายแมวเนี่ยนะ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาบิ๊กนะผบทรเนี่ยสองปีของการเป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็พยายามเครียดแล้วก็ทำโครงการนี้ให้สำเร็จ
อ่า เครียด ต้องทำให้สำเร็จ
กำลังใจจากคนนี้แหละสำคัญมาก
มันแน่นอนที่สุด
นะเดี๋ยวใน
หวานใจหวานใจ
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะพาไปรู้จักกับคุณแมวปรานี อารีนิจนะคะนายกสมาคมภริยาทหารเรือภริยาของผบทรนะคะไปรู้จักตัวตนของคุณแมว
ครับ น่ารัก
จะจะหัวจะหัวเราะกันไม่หยุดนะคะ
หัวเราะกันแบบค้างอ่ะ
แล้วที่สำคัญไปดูนะคะว่าสมาคมภริยาทหารเรือเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่ะ เขาทำอะไรกันบ้าง เออโครงการเขาดีๆนะ
แล้วก็แน่นอนมุมโรแมนติกของท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ
โอ้ ย
แล้วก็ความขยันของพี่ณะด้วยผบทรนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามา
ครับ สักครู่ครับ
Navy Insider กันค่ะ น้ำมาอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วโดดก่อน
Exclusive.